บริษัท NTT Delta ประเทศไทย จำกัด ความเป็นมา NTT Communications Thailand บริษัท NTT Delta ประเทศไทย จำกัด เป็นบริษัทในเครือ NTT Group หนึ่งในบริษัทโทรคมนาคมรายใหญ่สุดของโลกซึ่งจดทะเบียนในตลาดหุ้นโตเกียว ลอนดอน และนิวยอร์ก NTT Communications Thailand เริ่มดำเนินธุรกิจในประเทศไทยตั้งแต่ปี ค.ศ. 1999 ทำธุรกิจให้บริการอินเทอร์เน็ตสำหรับองค์กร รวมถึงให้บริการการสื่อสารแบบครบวงจร อัจฉริยะของบริษัท NTT Delta ประเทศไทย บริษัทช่วยเปลี่ยนข้อมูลองค์กรให้กลายเป็นข้อมูลที่มีมูลค่าสูง และส่งมอบข้อมูลที่มีความแม่นยำด้วยวิธีการที่เหมาะสม ให้แก่กลุ่มคนที่เหมาะสม และในเวลาที่เหมาะสม เพื่อช่วยเร่งให้ลูกค้าได้ผลตอบแทนจากการลงทุนเร็วขึ้น ด้วยการทำความเข้าใจความสามารถในการทำกำไรของลูกค้ากลุ่มต่างๆ ในด้านการขายและการตลาด การปรับปรุงการบริหารสินค้าคงคลัง การบริหารเปรียบเทียบผลการปฏิบัติงานของซัพพลายเออร์ ในด้านโลจิสติกส์และการผลิต และการทำความเข้าใจปัจจัยที่ส่งผลต่อตัวชี้วัดทางการเงินที่สำคัญ จุดอ่อน เมื่อธุรกิจดิจิทัลเติบโตขึ้น การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ย่อมเกิดขึ้นในสภาพแวดล้อมของเรา ทั้งในด้านแอปพลิเคชันใช้งาน และโครงสร้างพื้นฐานของระบบ การรักษาความปลอดภัยจึงถือว่าเป็นวาระที่สำคัญอย่างยิ่งในการบริหารการจัดธุรกิจ เพื่อที่จะมอบบริการที่มีความหลากหลาย และอย่างปลอดภัย โดย NTT Delta จะประสานงานกับ NTT Group และพันธมิตรต่างๆ อย่างใกล้ชิด เพื่อช่วยให้ลูกค้าเราสามารถให้บริการของพวกเขาได้อย่างปลอดภัยไร้กังวล จุดแข็งที่สำคัญของบริษัท NTT Delta ประเทศไทย รายงานของ IDC ระบุว่าจุดแข็งที่สำคัญของบริษัท NTT Delta คือบริการแบบบูรณาการและเปี่ยมประสิทธิภาพของลูกค้าเข้าถึงได้ นอกจากนี้ประสบการณ์ผู้บริโภคที่ดีของการใช้งาน รวมถึงขั้นตอนการติดตั้งที่ราบรื่น และส่งมอบบริการที่มีความใส่ใจรายละเอียด ถือเป็นมาตรฐานขั้นสูงของบริษัท NTT Delta ในอุตสาหกรรมนี้ ข้อเสนอแนะเพื่อการพัฒนา เศรษฐกิจโลกกำลังเกิดการเชื่อมโยงเข้ากับระบบดิจิทัลมากยิ่งขึ้น ซึ่งองค์กรต่างๆ ได้ตกเป็นเป้าหมายที่สร้างผลกำไรของเหล่าอาชญากรไซเบอร์ ซึ่งทำให้การรักษาความปลอดภัยบนโลกไซเบอร์มีความสำคัญอย่างยิ่งในการวางแผนกลยุทธ์ การบริหารความเสี่ยงขององค์กร ซึ่งการขาดแคลนแหล่งข้อมูลในการติดตามปัญหาความปลอดภัยบนโลกไซเบอร์ที่เพิ่มสูงขึ้น จะทำให้องค์กรไม่สามารถรับมือปัญหาต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการบริหารความปลอดภัยของข้อมูลภายในองค์กรได้เลย ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ